สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่ผมมาเที่ยวนี้ก็คือสะพาน ปกติน้ำเยอะมาก ถือว่าน้ำเต็ม อันนั้นเรือลาก นี่ ไป เรือ อันนี้จะให้ดูด้านล่าง ด้านล่างก็สวยงาม สวยงามครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาจังหวัดนครนายกเป็นแดนที่ดี ภูมิประเทศดีมาก ครับ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชล สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย 1-7 คนเหมา 1,500 บาท 5 2,000 ราคา พัน อันนี้คือ ราคา อันนี้คือ 6 ที่นั่ง 500 4 ที่นั่ง 350 คือตัวนี้ อันนั้นก็คือลงเรือครับ ไม่แน่ใจว่าคนละ 200 เหมือนเดิมหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีแบบซื้อบัตร 30 บาทไม่นั่ง เป็นเหมาทั้งนั้น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกทางวัฒนธรรมก็ว่างั้น
ตายกันเลย
โซนทางนี้โซนที่เขาจะมาลงเรือครับ ลงเรือเพื่อไปเที่ยวสี่น้ำตก สี่น้ำตกนี้จะอยู่นั่งเรือไป ประมาณ3 ชั่วโมง เมื่อก่อนก็เก็บ200 กว่าได้ผมไม่แน่ใจว่าเก็บเท่าไหร่ อันนี้คือทางอีกด้านของเขื่อน ขุนด่านปราการชลครับ ก็ขนาดไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์คนก็เยอะอยู่พอสมควร จะพาให้ดูบรรยากาศ รถเหมือนจะมีแต่รถเหมาแล้ววันนี้ เขาก็เหมือนมีคนขับให้นั่งนี่เขาไม่ได้ขับเอง นี่เป็นร้านกาแฟ อยากจะให้ดูบรรยากาศ แต่คือ
ว่าขับรถนะ ชั่วโมงเท่าไหร่
คันเล็ก350 400อะไรเงี้ยเหมาครับ
นะครับโอ้ เหรอ ชั่วโมงผมก็แค่
แล้วแต่ที่นั่งไปกลับไม่ถึงชั่วโมงแน่ แค่สันเขื่อนแต่ไม่รู้ที่เมื่อก่อนมันมี รถรางที่30 บาทนั่งเป็น 20 30มีคน
เออเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ละ
ไม่มีแล้วเหรอ
ผมว่าไม่รู้ผมว่าแพงนะ300
แพงครับชั่วคราวขนาดเรือตอนนั้นผมนั่ง 200นี่
แล้วขอโทษครับพี่เขาไปเล่นน้ำกันที่ไหนอะ
หมายถึงเล่นน้ำตรงไหนครับ
ไม่รู้เห็นเขาบอกตรงสะพานขาว
ล่องแก่งนั่นเหรอ
ไม่ใช่เด็กเนี่ยเวลาเขามาเห็นคนเขามาถ่ายรูปเขาเล่นน้ำ
ถ้า ในเขื่อนไม่มีก็ตามแก่งเลยครับแล้วก็น้ำตกพวกนั้น ก็อย่างน้ำตกนางรองเนี่ยผมก็เพิ่งเล่นมา
นี่มันเย็นแล้วไงว่าแถวนี้ เอ๊ะผมเห็นได้ขายข้างล่างเขาเล่น
ไม่มี จากหน้าเขื่อนก็ใต้เขื่อนลงไปนู้นมันจะเป็นแก่ง ล่องแก่งเหมือนไม่มีรถรางแบบตั๋ว30 บาทเหมือนเดิมครับ แต่นี่เป็นรถเหมาทั้งนั้นเลยครับ ก็ถือว่าน้ำเยอะมาก อันนี้เขื่อนขุนด่านปราการชล ก่อนเคยมาแอคชั่น น้ำขึ้นสูงมากครับ เขาไม่ให้คนเดินเข้าไปหรือเปล่าให้แต่รถเข้าไปเท่าที่ดู
ย้อนแสงยังเห็นว่า ที่อะไรไปแล้ว ไปขับรถที่อะไรแล้วอ๋อที่มันเป็นแบบ
นี่ดูบรรยากาศ ภายในเขื่อน เดินไปถึงต้นเสา อันนี้น้ำก็ถึงระดับความจุของเขื่อนนะครับไม่ใช่น้อย ถึงตัวเลขนี้แล้ว แม่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้รถมีแต่แบบนี้แล้วเหรอครับ รถที่นั่งแบบหลายๆคนที่บัตร30เดี๋ยวนี้เขาไม่มีบริการแล้วเหรอ หรือเขามีแต่เสาร์อาทิตย์ แต่ก็มีอยู่ใช่ไหม แล้วก็ถ้าสมมติว่าคนเดินเขาให้เดินไปได้ถึงไหน ร
ป้ายอ่ะพ่อ
ถมันเข้าไปได้แต่คนเดินไปไม่ได้ใช่ไหม
ไปได้
ไปได้แค่ป้ายเนาะ
เขาบอกว่ามีคนกระโดดอะไรฆ่าตัวตาย
เกิดฆ่าตัวตายมันก็พวกที่สั้นก็น่าจะอยู่มั้งครับมันก็ตายอยู่นะมันสูง <laughs> เขาเลยกลัวตรงนั้นใช่ไหม <laughs> ใจกล้าเนาะ เขาก็มีอยู่ครับแต่นานๆเขาจะวิ่งที อันนี้เป็นของ เอกชนมาวิ่งรับจ้าง ก็เหมือนมอไซค์รับจ้างแหละครับเขาคงจัดเป็นคิวเป็นอะไรขึ้นมา ข้างบนก็ศาลเจ้าพ่อขุนด่านครับ เจ้าพ่อขุนด่านนี้ผมก็เคยอ่านประวัติก็ หนักอยู่เหมือนกัน สมัยก่อนนี้ อาศัยที่อยุธยารบกับพม่าเขมรก็ลอยเข้ามาตีด้านนี้ เจ้าพ่อขุนด่านนี้ไม่ยอม ไม่ยอมอ่อนข้อให้ก็ รวบรวมพลแถวนครนายกแถวเมืองพวกนี้แหละสู้กันกับพวกเขมร ที่มาของเรื่องก็เหมือนกับอ่านได้คร่าวๆ ก็ในเมื่อรถเข้าได้คนก็บอกให้ไปแค่ถึงป้ายนะครับ ก็เหมือนห่วงความปลอดภัย อันนี้จะให้ชมบรรยากาศด้านล่างที่ผมไปมาเมื่อสักครู่ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ก็ตามดูด้วยกันครับอันนี้คือด้านสันเขื่อน ขุนด่านปราการชล อันนี้คือด้านล่างของเขื่อน เมื่อสักครู่นี้แม่บ้านถามแล้วเขาบอกไม่ควรเดินเข้าไปเพราะว่า มันมีคนแอบมากระโดดฆ่าตัวตายผมก็ว่ามันตายจริงๆมันสูงครับ ให้ดูความสูงของน้ำ น้ำสูงจริงๆครับเท่าที่เคยเห็นมา เมื่อก่อนน้ำไม่สูงขนาดนี้ สำหรับเรือก็ไม่ค่อยมีคนนั่งเท่าไหร่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คงจะเยอะ น้ำสูงมากถึงว่าเขาถึงปล่อย ตอนที่ปล่อยก็คงสูงกว่าตัวหนังสือนี่
ตื้นเหรอ ไม่น่าตื้นนะ
<laughs> ดูข้างล่างเอาครับอยากรู้ว่าตื้นหรือเปล่า พื้นก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกัน เขาบอกว่าเขาไม่ให้คนเดินผ่านเขาบอกมีคนมาฆ่าตัวตายกระโดดลงข้างล่างเขาเลยไม่ค่อยให้คนเดิน น้ำเยอะมากครับน้ำขึ้นเยอะ เดินไปก็คงเหนื่อย อันนี้เขาไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้าไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะเข้าไปก็เข้าไปได้เพราะว่า รถเข้าไปได้เราก็ต้องเข้าไปได้แต่ว่าก็คงจะไม่ไปไม่เดินมันไกลครับเดินไปก็เดินไปไกลเปล่า ก็เลยจะไม่เดิน นี้ดู น้ำ ขนาดอันนี้คือปล่อยกระแสไฟฟ้าธรรมดา ตอนที่เป็นข่าวที่เขาจอดเห็นรถจอดเต็มเขาถ่ายจากมุมนี้ เต็มทั้งสองข้างทางข้างถนนเลย ด้านล่าง อันนี้ก็คือเปิดสปริงเวย์ธรรมดาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ของเขื่อนครับเขาเปิดอย่างนี้ประจำ แต่ที่สวยๆตอนนั้น ประตู4 บานข้างบนนี้เปิดลง อันนี้ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ทำระหว่างเขาลูกนี้ อันนี้คอนกรีตเสริมเหล็ก ทั้งสัน ไปเชื่อมกับเขาด้านโน้น ก็ประมาณนั้นคนที่ขับรถเที่ยวก็ไม่ได้ไปไกลอะไรมากนักหนาไปแค่สุดสันเขื่อน ก็ จากนั้นเขา ก็ขึ้นไปเรื่อยๆผม ว่ามันแพงครับ ที่นี่เขื่อนขุนด่านปราการชล